ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เจ้าหน้าที่ อสม. CG นะครับ ตลอดถึงญาติโยมนี่นะครับ มาเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยนะครับ ผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะครับ ในเขตตำบลหนองแก้วนะครับ นี่เพิ่งมาถึงบ้านโนนค้อน้อยนะครับนี่ เด้อนะครับ นี่นะครับ นี่โยมนะครับ พาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำเอากล้วยเอาน้ำนะครับ และก็ไข่นะครับ น้ำดื่มนี่หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพี่แดดนะครับ พ่อสวัสดิ์แม่วันนีบ่อสุขนะครับ ร่วมกันถวายมา 150 แพ็คนะครับ และก็ไข่นะครับ CG นะครับ และก็กล้วยนะครับ คุณโยมสุวรรณา คุณโยมวนิดา คุณโยมมานัสจากจันทบุรีนะครับ พร้อมด้วยคณะญาติพี่น้องถวายมานะครับ อนุเคราะห์ญาติโยมนะครับนี่ จักเดือนแล้วนั่นแม่ง จักเดือนเลยน้อยนั่น 2 เดือน โอ้ย นะครับ ไกลพอสมควรนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ทำไมไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะครับ แถวนี้นะครับเนี่ย โอ้ย วนอยู่อ้อมวัดนี่ตัวไปได้แท้นี่เนาะ <laughs> วนอยู่รอบวัดนี่ตัวนี้ เดินจนผอมเลยนะครับ โยมนะครับ เยี่ยมคุณยาย คุณตาคุณยายนะครับ นี่ เอ้า คุณตานะครับ
จักปีละ
91 ปีนะครับ คุณตานะครับ
พ.ศ. 2477
พ.ศ. 2477 นะครับ โอ้ คือจำแม่นจัง
เอาผูกแขนให้จักหน่อยเนาะ
พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตาผูกข้อต่อแขนเป็นกำลังใจให้โยมนะครับนี่ 91 ปีนะครับ แต่ว่ายังแข็งแรงนะครับนี่
เบิดตำบลมาเยี่ยมเด้อ
นี่เด้อ แนวนี้ แนวกินนี่
นี่ กล้วย
กล้วย ไข่
มาจากจันทบุรีเพิ่นนี่
มีกล้วย มีไข่
มีไข่ มีน้ำ เด้อ มาฝากผู้เฒ่าเด้อ
โอ้ย สา
ธุ กันลูกกันหลานนำ เอากลับก่อนเด้อ
ครับผม
มันสิได้ไปเยี่ยมผู้ใหม่ต่อ
หลายหลายคนอยู่
ไปวัดบ้านไหนบ้าง
อันไปหาผู้เฒ่า
หาผู้เฒ่าอีกจน
โอ้
ผู้เฒ่าวัด
บ้านเฮาเนี่ยล่ะ ใกล้สิเบิดแล้ว
เออ อายุมั่นขวัญยืน สาธุ สาธุ
หน้าตาสดใสนะครับนี่ อายุ 90 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าสดใสเหลือเกินนะครับนี่ ก็ออกคุ้มวัดนะครับนี่ ติดคุ้มวัดนะครับนี่ พระอาจารย์มหาวิเชียรไหวบ่เนาะนี่เนาะ ไหวอยู่เนาะ นะครับ ปกติก็ทำงานอยู่ที่โรงคัดแยกขยะทั้งวันนะครับนี่ งัวงาม ควายงาม พ่อใหญ่ เหลืออีกสอง โอ้ พุ้น ไกลๆ พุ้นมั้งนั่น <laughs> นู่น เพิ่นย่างนำไปก่อนพุ้นครับ <laughs> ซีจีเพิ่นย่างก่อนครับ นี่รถเสบียงนะครับ รถน้ำดื่มกล้วยแล้วก็ไข่นะครับ ที่มาฝากญาติโยมนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัย <laughs> นะครับ ผู้สูงอายุก็จะอยู่บนรถนะครับเนี่ย นางพูนยงยิ่งนี่บ่ ห้วย ยงยิ่ง ยงยิ่ง ก็นี่อันนี้แต่ผู้หญิงเตรียม ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตมาเยี่ยมเด้อ เยี่ยมคุณยายนะครับ